สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับดนตรีกับวัฒนธรรมนะคะ ดนตรีมีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมแล้วก็สังคมมนุษย์มานานตั้งแต่อดีตเลยค่ะ ถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวกับวัฒนธรรมในสังคมของแต่ละยุคแต่ละช่วงค่ะ โดยปัจจัยที่มีผลต่อการสร้างสรรค์ผลงานเพลงหรือดนตรีในแต่ละยุคนะคะ เช่น ความเชื่อ ศาสนา วิถีชีวิต และเทคโนโลยีของคนในสังคมนั้นๆค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูลักษณะเด่นและเอกลักษณ์ของดนตรีในแต่ละประเทศกันค่ะ
โดยในส่วนของวัฒนธรรมจีนนะครับ วัฒนธรรมจีนเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆครับผมในสมัยก่อน ซึ่งส่วนมากเนี่ยคนที่เล่นก็จะเป็นพวกชนชั้นสูงอะไรอย่างงี้ครับเขาก็มีความชอบที่จะเล่นดนตรีเหมือนกับเราครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของดนตรีของประเทศจีนเนี่ยจะเป็นการที่ใช้เครื่องที่มีสีสันของเสียงเนี่ยสอดคล้องกับ แนวทำนองของเพลงจีนครับ โดยเครื่องดนตรีของจีนนะครับจะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่8หมวดหมู่ด้วยกันครับผม ก็จะแบ่งตามวัสดุที่ทำเครื่องดนตรีเลยครับไม่ว่าจะเป็นโลหะหินไม้ดินหนังไม้ไผ่ น้ำเต้าและไหมครับผม ต่อไปครับกู่ฉินนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดครับ ตัวเครื่องเป็นกล่องดำรงแล้วฝังเปลือกบุกครับผมมีทั้งหมด7สายครับ เครื่องนี้นะครับถือว่าเป็นเครื่องที่เล่นยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าต้องดีดให้พร้อมกันถึง13จุดนะครับไม่งั้นเสียงที่ดีดออกมาอาจจะเพี้ยนได้ครับ ต่อไปครับ เครื่องดนตรีต่อไปชื่อดีครับผมดีเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าครับผม ทำมาจากไม้ไผ่หรือบางที่เนี่ยอาจจะทำมาจากงาช้างครับโดยมีความเหลี่ยมทั้งหัวทั้งท้ายครับผมหรือบางที่เนี่ยอาจจะเอามาแกะสลักออกมาเป็นหัวมังกรแล้วก็หางมังกรด้วยครับผม และยังมีอีกครับยังมีรูเปิดปิดระดับเสียงครับผมนิยมนำมาบรรเลงเพลงแบบเดี่ยวหรือวงออร์เคสตราอย่างนี้ครับผม เครื่องดนตรีชนิดต่อมาครับผมชื่อเอ่อหูครับเอ่อหูเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีครับผมมีทั้งหมด2สายด้วยกันเลย ซึ่งจะมีสายของ ขนหางม้านะครับ ของคันชักตรงกลางระหว่าง2สายครับ ส่วนกล่องเสียงเนี่ยจะเป็นรูปทรงหกมุมครับผมด้านหน้าเนี่ยนิยมทำด้วย หนังงูครับผมส่วนหัวซอเนี่ยจะนิยมทำเป็นรูปมังกรครับ ระดับเสียงของซอนะครับกว้างถึง3ช่องเลย ซึ่งจะสามารถถ่ายทอดถึงอารมณ์ความรู้สึกความหนักแน่น และก็ความอ่อนหวานผสมผสานกันด้วยครับ
ต่อไปเป็นวัฒนธรรมดนตรีของอินเดียนะครับ ดนตรีของประเทศอินเดียที่เป็นที่รู้จักกันเนี่ยก็คือดนตรีศิลป์หรือดนตรีคลาสสิกของอินเดียนะครับ ซึ่งเป็นดนตรีในแบบแผนศิลปะชั้นสูงครับ วงดนตรีอินเดียมีผู้บรรเลงเพียง 3-5 คนเท่านั้นครับ ใช้ในการบวงสรวงเทพเจ้าและสร้างความรื่นรมย์ให้กับผู้ฟังครับ เครื่องดนตรีในอินเดียเนี่ยนอกจากจะมีในอินเดียแล้วยังแพร่ไปเนปาล เมียนมา ไทย กัมพูชา ลาวครับ ตาบลาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีด ทำเสียงจังหวะได้หลายรูปแบบ ประกอบด้วยกลองสองใบครับ กลองด้านขวาเรียกว่าคาบาน ให้เสียงสูง ส่วนใบซ้ายเสียงต่ำเรียกว่าบายาน ข้างกลองมีไม้ขึงไว้ประดับเสียงครับ ซิต้าประเภทดีด เดิมมี3สาย ต่อมาพัฒนาจนมี20สาย มีอิทธิพลอย่างมากในทางตอนเหนือของประเทศอินเดียครับ เชไนประเภทเครื่องเป่า ลักษณะปี่ลิ้นคู่ ให้เสียงแหลมเล็ก ลำตัวทำมาจากไม้ ส่วนปลายมีลำโพงตรงกรวยทำด้วยโลหะ มีรูเปิดนิ้วเพื่อเปลี่ยนระดับเสียง นิยมเป่าเลียนเสียงผู้ร้อง ประเทศไทยมีปี่คล้ายกันจะเรียกว่าปี่ไฉนครับ
วัฒนธรรมอินโดนีเซีย ดนตรีกาเมลันเป็นวัฒนธรรมดนตรีที่รู้จักมากที่สุดในอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งเป็นดนตรีที่เกี่ยวข้องกับศิลปะแขนงต่างๆ ทั้งในด้านวรรณศิลป์ นาฏศิลป์ และการละครค่ะ ลักษณะเด่นคือมีบันไดเสียงต่างจากวัฒนธรรมอื่นๆ จึงมีสำเนียงต่างออกไปค่ะ โปนัง เป็นเครื่องประเภทตี นิยมบรรเลงในวงกาเมลัน เป็นเสียงหลักในการบรรเลงทำนอง ส่วนใหญ่จะบรรเลงรวดเร็วและนิยมค่ะ ชนิดได้แก่ พาเนรุส บารุง และพาเนมบังค่ะ เกนเตอร์ ประเภทเครื่องตีนิยมใช้ในวงกาเมลันเหมือนกันค่ะ ลักษณะเป็นโลหะบาง แบบระนาดเหล็ก มี7คู่ ด้านล่างมีท่อลำไม้ไผ่ขยายเสียง บรรเลงโดยการใช้ไม้กลมแบน ตีด้วยมือข้างหนึ่ง แล้วอีกข้างกดไว้ไม่ให้เสียงก้องค่ะ ซูลิง ประเภทเครื่องเป่า ทำจากไม้ไผ่ คล้ายขลุ่ย มีหลายขนาด เสียงไพเราะ ประสานในวงกาเมลัน นิยมประกอบกับการขับร้องและประกอบกิจกรรมต่างๆ ค่ะ
ครับวัฒนธรรมดนตรีอาหรับครับเครื่องดนตรีอาหรับส่วนใหญ่เป็นประเภทเครื่องสายและเครื่องเป่าครับส่วนใหญ่ลักษณะไม่เป็นทางการเน้นความสนุกสนานและความบันเทิงครับ มีอูดหรือโอดเป็นประเภทเครื่องดีดนะครับในกลุ่มเครื่องสายโบราณทรงลำตัวเป็นรูปแพ ด้านหน้าเป็นวงรีขนาดจะใหญ่กว่ากีตาร์คลาสสิกเล็กน้อยครับ ชาวอาหรับ ยกย่องเครื่องดนตรีชิ้นนี้เป็นราชาแห่งเครื่องดนตรีนั่นเองครับ ต่อไปเป็นลือบับครับประเภทสีครับ เกิด มาในคริสตศักราชที่ 8 ครับ และแพร่กระจายในแถบ มุสลิมเชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษของไวโอลินครับ
ตอบักนะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี มีรูปร่างคล้ายแก้วไวน์ หรือบางชิ้นมีรูปร่างคล้ายนาฬิกาทรายครับ วัฒนธรรมดนตรีแอฟริกันนะครับ ดนตรีของชาวแอฟริกันเนี่ยเป็นดนตรีที่ผู้ฟังมีส่วนร่วม เป็นได้ทั้งผู้เล่น ผู้เต้นรำ และผู้ฟังไปในเวลาเดียวกันได้ รูปแบบของดนตรีแอฟริกันมีความโดดเด่นในการบรรเลงจังหวะเครื่องตีที่มีจังหวะเร้าใจครับ เครื่องดนตรีวัฒนธรรมแอฟริกันมีจำนวนมากและมีความหลากหลายครับ ส่วนใหญ่นิยมใช้มักเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีครับ โคราเป็นเครื่องดนตรีประเภท ดีด ลักษณะเช่นเดียวกับพิณ นิยมใช้เล่นทั่วไปในแอฟริกาตะวันตก โดยนำผลน้ำเต้าขนาดใหญ่มาผ่าซีก แล้วขึงด้วยหนังวัวเพื่อให้เกิดเสียงสะท้อน ประกอบเข้ากับ สายสะพาน เช่นเดียวกับกีตาร์ เสียงโคราจะคล้ายคลึงกับเสียงของฮาร์ปครับผม วูวูเซลา หรือเลปาตาตา เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าคล้ายทรัมเป็ต ยาวประมาณ 1 เมตร เสียงของวูวูเซลาจะมีความดังกึกก้อง คล้ายเสียงร้องช้าง ปัจจุบันจึงนำมาเชียร์กีฬาครับ สุดท้ายครับ ดีเจมเบ้ครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี มาจากแอฟริกาตะวันตก รูปร่างคล้ายโถ หน้ากลองขึงด้วยหนังสัตว์ ได้รับความนิยมมายาวนานตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 20 ครับ สรุปนะครับ ดนตรีมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปัจจัยในการสร้างสรรค์เนี่ยมันแตกต่างกันไปในเรื่องความเชื่อศาสนาความเป็นอยู่ อะไรอย่างนี้ครับ เราจึงควรนำ ลักษณะเด่นของแต่ละดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมมาศึกษาเป็นพื้นฐานความรู้ครับ เอามาใช้ในการพัฒนารูปแบบงานดนตรีของตัวเองต่อไปในอนาคตครับ